แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ป้ากูไม่เคยพูดอย่างนี้กับพ่อนะแต่แบบอีกูแบบกูตกใจมากกูลงมาปุ๊บกูโทรหาพ่อกูก่อนเลย นี่มึงถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วเนี่ย recording ต้องทำสัญลักษณ์นี้เว้ย makeXense
อย่างนี้แล้ว
ไอช่วงนี้ไม่ลงได้ว่าแม่งโง่สุดๆ
ที่เราจะคุยกันอ่ะคืออยากจะรู้ว่าแบบในชีวิตมึงอ่ะมึงเคยเจอเรื่องเหี้ยอะไรที่มันไม่ make sense สำหรับมึงปะวะ
ก็ตอนนั้นปีสองเนาะน้องกูไปเรียนสิงคโปร์แล้วก็อยู่กับ host เออไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่งตอนที่มันเกิดขึ้นกูรู้สึกแม่งไม่ make sense เว้ยเออน้องกูไปเรียนมี host ตัวผู้หญิงอ่ะเป็นเป็นคนไทยแล้วเขาจะกลับมาตอนนั้นช่วงนั้นน้ำท่วมแล้วบ้านเขาอยู่รังสิตซึ่งเป็นเขตที่น้ำท่วมแบบหนักสุดตอนนั้นเออน้องกูอยู่สิงคโปร์พ่อแม่กูไปจีนพี่สาวกูเรียนอยู่ เอ แบค อยู่มหาลัยนอนหอแล้วก็แม่บ้านกลับบ้านเท่ากับบ้านไม่มีคนอยู่ตอนนั้นแล้วกูก็แบบไม่ได้อะไรแค่กูแบบอยู่บ้านคนเดียวเออพ่อกูก็บอกว่าเดี๋ยว host น้องกูเนี่ยจะมาให้ไปรับเขาไปรับเขาที่สนามบินสุวรรณภูมิเออแม่กูก็บอกว่าบ้านเขาอยู่รังสิตน้ำมันท่วมเนาะถ้ามันดึกมากแล้วอ่ะให้เขานอนที่บ้านก็ได้หมายถึงห้องนอนแขกอ่ะกูก็ไปรับที่สนามบินสี่ทุ่มกว่ากูเออจะจำได้บอกว่าแบบมันมันมันไม่ได้เจอนานแล้วเขาก็เดินมาทักเพราะเขาจำได้แต่ว่าครั้งแรกที่เห็นคือรู้สึกว่าหน้าเขาโทรมมากตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอคิดย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าแม่งโทรมกว่าปกติเสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านระหว่างทางก็ถามเขาอ๋อคำถามที่ถามเขาเออกูจำได้หมดเลยว่ะเฮีย ตัวเขาเองเนาะน่าจะประมาณสามสิบกว่าสี่สิบแล้วแล้วเขาก็มากับแม่ซึ่งแม่เขาเนี่ยขาไม่ดีคือเข่าเขาไม่ดีจะเดินแบบกระเพกกระเพกแบบช้าๆแม่เขาน่าจะแบบหกสิบกว่าเจ็ดสิบได้แล้วแล้วก็มากันลูกซึ่งลูกเนี่ยยังอุ้มอยู่เลยยังแบบเป็นเด็กแบบไม่กี่เดือนเท่ากับมาทั้งหมดสามคนก็คือตัวตัวผู้หญิงที่เป็น host น้องสาวกูกับตัวแม่เขาที่แบบแก่แล้วเข่าไม่ดีแล้วก็ลูกเล็กๆที่ยังเป็นทารกอยู่อ๋อกูก็ถามเขาว่าไปไหนบ้านเขาจะไปรังสิตน้ำท่วมบอกไปไม่ได้เขาเลยบอกว่าเขา request เลยนะงั้นพาพี่ไปโรงพยาบาลเขาพูดอย่างนี้เขาพูดมาเลยว่างั้นพาพี่ไปโรงพยาบาล
แค่นี้มันไม่ make sense เลย
กูเลยถามว่าโรงพยาบาลไหนเขาบอกว่าโรงพยาบาลรังสิตกูบอกว่ารังสิตน้ำท่วมไปไม่ได้ไปนอนที่บ้านผมก่อนละกันครับเพราะว่าพ่อกับแม่กูบอกไว้ว่าให้พาไปนอนที่บ้านเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเขาก็แบบเออเหมือนเงียบๆไปอย่างเงี้ยกูก็ขับกลับบ้านปุ๊บถึงบ้านเขาก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่อยู่สองใบแบบหนักๆเลยนะน่าจะกลับมาอยู่นานครั้งเนี้ยเรื่องมันจะเหมือนแบบคลายปมไปเรื่อยๆไว้หลังจากเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วกูคุยกับคนอื่นต่อ
ที่มันไม่ make sense อ่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆ make sense ใช่
เออ <laughs> ถึงบ้านกูปุ๊บเนี่ยของกระเป๋าใบใหญ่สองใบเขาวางไว้ข้างล่างกูก็ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนเนาะกูก็พาเขาไปที่ห้องนอนแขกซึ่งห้องนอนแขกกูอ่ะมันอยู่หน้าห้องพระตัวแม่เขาอ่ะถือเป็นเหมือนกระดาษใบโอ้ยกูจำได้หมดเลยคือเป็นเหมือนกระดาษใบนึงที่เป็นเหมือนคำสวดอ่ะแล้วเขาก็ไปสวด แล้วเขาก็บอกลูกสาวเขาว่าไปสวดมนต์กันก่อนกูขึ้นเดินขึ้นบันไดขึ้นห้องกูที่อยู่ชั้นสี่อ่ะเขาอยู่ชั้นสองใช่ไหมห้องห้องนอนอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมเขาส่ายหน้าอย่างนี้เว้ยเขายิ้มแล้วส่ายหน้าแบบนี้ เหมือนให้แม่เขาไปสวดเขาไม่สวด นั่นแหละจบคืนนั้นกูก็ไปนอนกูก็ขึ้นห้องเล่นมือถือตามแบบปกติทุกวันเหมือนคืนนี้เลย <laughs> เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ยกูก็เล่นก็นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเตรียมอาหารเช้าเนาะนอนเสร็จ กูไม่รู้ว่ากี่โมง กูก็เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างปึ้งปึ้งปึ้งเงี้ยกูก็แบบสลึมสลือค่อยๆตื่นขึ้นมาเนาะแล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบเหมือนตั้งสติได้มันได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดอะ ตอนแรกก็ยังไม่รู้แบบเหมือนมันยังสลึมสลือก็ได้ยินเสียงกรี๊ด กรี๊ดแบบเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ผีเข้าแล้วมันจะกรี๊ดแบบ กรี๊ดอย่างนั้นอ่ะกูก็นอนกูเริ่มเริ่มรู้ตัวแล้วกูก็แบบสะดุ้งตื่นปุ๊บแต่ตัวกูแข็งแข็งมากๆอ่ะแบบมือกูกำแบบอย่างเงี้ยสองมือแบบนอนแบบตัวแข็งเลยแล้วตากูค้างแล้วแล้วเสียงมันก็ดังแบบปึ้งปั้งปึ้งปั้งซึ่งเขาอะอยู่ชั้นสอง แล้วกูอยู่ชั้นสี่แล้วกูไม่รู้ว่าด้วยความที่ว่ากูกลัวจนตัวกูสั่นหรืออะไรกูรู้สึกว่าบ้านแม่งสั่นเลยเว้ยอันนี้ไม่ make sense ใช่แต่ว่าตอนนั้นกูเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วกูก็นอนเว้ยแต่กูไม่รู้ว่ากี่โมงนะตอนกูได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะมันมีเสียงอื่นตามมาด้วยก็คือแบบเหมือนตอนเขากรี๊ดอ่ะเขาตะโกนว่ามึงอยู่ไหน มึงออกมาเจอกูสิ แล้วเสียงอ่ะแม่งดังเหมือนแบบแม่งดังเหมือนอยู่หน้าห้องกูอ่ะ คือมันกรี๊ดดังมากแล้วมันก็ตะโกนว่ามึงอยู่ไหนมึงออกมาเจอกูสิแบบอย่างนี้ตลอดเลยเว้ยตลอดที่กูแบบได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะแล้วมันก็เป็นเสียงทุบแบบปึ้งปังปึ้งปังตึ้งตั้งแบบดังมาก สักพักหนึ่งโทรศัพท์โทรศัพท์บ้านกูดัง ยามโทรมาเขาก็โทรมาเว้ยแล้วเขาบอกว่ามีผู้หญิง วิ่งออกจากบ้านกูไป กูว่าอ๋อไอ้เหี้ยเป็นคน เข้าใจปะแบบไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ผีละ กูก็นอนต่อแป๊บหนึ่งไว้แล้วกูก็ตั้งสติแล้วกูก็ลุกขึ้นมา กูก็เปิดไฟห้องล้างหน้าก่อนเลยกูล้างหน้าก่อนเลยกูเดินเข้าห้องน้ำล้างหน้าก่อนปุ๊บแล้วกูก็เดินลงข้างล่าง อ่ากูอยู่ชั้นสี่ฮะที่กูบอกกูก็เดินไล่ลงไปเว้ยกูเปิดไฟทางเดินปุ๊บเดินไปกูก็ลงไปถึงชั้นสอง ชั้นสองคือชั้นที่เขาอยู่แล้วอะชั้นสองอ่ะมันจะมีระเบียงที่เดินออกไปข้างหลังบ้านที่แบบเดินจากชั้นสองลงชั้นหนึ่งได้อะแล้วก็ออกนอกบ้านได้ประตูตรงนั้นอ่ะเปิดอยู่กูก็ดูว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าของอ่ะมันมันตกตามพื้นแบบเต็มเลยเว้ยแบบเหมือนแบบ เหมือนมีคนมาลื้ออ่ะกูเลยอ๋อกูเลยแบบ เหมือนเขาเรียกว่าปะติดปะต่อเรื่องราวเขาน่าจะแบบทำลายข้าวของกูเพราะว่าทีวีกูแตกแล้วก็ลำโพงกูว่าแบบเหมือนแม่งปัดลงมาแม่งแตกเลยเว้ยทีวีก็แตกแล้วก็ห้องพระกูอะ เลอะแบบเหมือนกระถางธูปอ่ะมันตกลงมาแล้วแบบมันเป็น ผง เสร็จแล้วกูก็ตกใจเว้ยเพราะว่าเขามีเด็กเล็กอยู่กูก็เลยวิ่งเข้าไปที่ห้องเขาเว้ยแล้วก็ไปดูว่าแบบเด็กเป็นยังไงบ้างกูก็เหมือนผ้าห่มมันม้วนๆอยู่อ่ะกูก็หยิบผ้าห่มขึ้นมาเลยว่าแบบเด็กยังอยู่ในนั้นหรือเปล่าหรือแบบคนแก่ยังอยู่ในบ้านกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มีใครอยู่แล้ว อ่ะกูก็เดินลงไปชั้นหนึ่งเออคือชั้นหนึ่งอ่ะลงมาถึงชั้นหนึ่งปุ๊บอะกระเป๋าสองใบที่กูบอกมันเป็นใบใหญ่อ่ะแม่งไปกองอยู่หน้าประตูเว้ย ก็คือประตูทางเข้าบ้านกูอะประเด็นคือเขาอะเปิดประตูบ้านกูไม่เป็นเออเพราะว่าบ้านกูมันต้องเหมือนมันต้องงัดงัดขึ้นไปก่อนอะ เราค่อยบิดล็อก เออแม่งเลยแบบแม่งมีรอยเท้ารอยมือ อยู่ตรงกระจกเว้ยที่แบบแม่งถีบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระเป๋าแม่งหนักมากแม่งก็ยังทิ้งไว้อยู่หน้าบ้านเข้าใจปะเสร็จแล้วกูก็แบบไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นกูว่าออกจากบ้านไปฮะแล้วกูก็คุยกับยามกูถามยามว่าเออเกิดอะไรขึ้นครับพี่เขาบอกว่ามีผู้หญิงอะวิ่งออกจากบ้านกูไปแล้วก็วิ่งตรงจากบ้านกูอะพยายามออกนอกหมู่บ้านเนาะแล้วเขาก็ตะโกนเว้ยเขาตะโกนว่า แม่จะฆ่าเขา แล้วเขาก็วิ่งหนี เข้าใจปะก็คือตัวผู้หญิงอะวิ่งหนี แล้วตัวแม่ที่แก่ๆที่เข่าไม่ดีอะเดินตาม แบบอุ้มเด็กเล็กอยู่อะอุ้มทารกอยู่อะแล้วก็เดินตาม เออซึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ตะโกนอยู่ในหมู่บ้านกูเนี่ยว่า แม่จะฆ่าเขาแม่จะฆ่าเขา แล้วยามก็เลยเดินมาถามตัวแม่เขาอะแม่เขาบอกว่าลูกเขาผีเข้าเขาพูดงี้ เขาบอกลูกเขาผีเข้า กูก็แบบไอ้เหี้ยอะไรวะกูก็เดินออกไปอีกเดินออกไปออฟฟิศกูอยู่หน้าหน้าหมู่บ้านเนาะกูเจอยามข้างหน้ากูไปถามยามว่ามีผู้หญิงวิ่งออกมาบอกมีเหมือนยามบอกว่าโอ้มีครับมีครับขึ้นรถเครื่องไปแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยกูแบบไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ารถเครื่องคืออะไร เข้าใจว่าเป็นรถสักอย่างไงไอ้เหี้ยก็แม่งก็ไปละอ๋อก่อนกูออกไปนอกบ้านกูโทรหาพ่อกูก่อนเลยกูโทรไปพ่ออยู่จีนเนี่ยกูโทรไปเลย ป้า แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ป้า เหี้ยอะไรไม่รู้กูพูดอย่างนี้เลยกูบอกเหี้ยอะไรไม่รู้ป้า กูกูไม่เคยพูดอย่างนี้กับพ่อนะแต่แบบอีกูแบบกูตกใจมากกูลงมาปุ๊บกูโทรหาพ่อกูก่อนเลยพ่อกูพูดว่าอ๋อเขาเป็นหนักขนาดนี้เลยเหรอ กูแล้วกูแบบกูช็อกเออคือพ่อกูรู้อยู่แล้วกูก็แบบ
โอ้ยเหี้ย โอ้ย
นี่ป้ารู้อยู่แล้วเหรอป้ารู้เหรอทำไมไม่มีใครบอกกูก็แบบเหี้ยกูโมโหมากเลยแบบปล่อยกูอยู่กับเหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วเรื่องทั้งหมดอ่ะกูก็จะย้อนกลับมาว่าบ้านกูมีอะไรบ้างที่แม่งแบบเกิดขึ้นพ่อกูถามว่ามีอะไรเสียหายบ้างกูบอกมีทีวีแล้วก็มีชุดลำโพงแล้วก็มีพระองค์นึงอ่ะแตกแล้วก็มีกระถางธูปเหมือนเขาก็เหยียบแหละแล้วมันมี รอยเท้าอ่ะ เดินเข้าเว้ยแต่มันไม่มีรอยเท้าเดินออก แปลว่ามันเดินถอยหลังหรืออะไรไม่รู้กูไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ย คือแบบแม่งมีรอยเท้าแบบไปทางเดียวอ่ะ เออแล้วกูก็งงๆเว้ยและนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ make sense เว้ย <laughs> ที่กูยังไม่ได้คำตอบเว้ยแล้วกูก็แล้วกูก็ไม่อยากจะหาคำตอบก็แบบก็ปล่อยไปแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่งทำอะไรอยู่เออแต่กูก็ไม่รู้ว่ามันจะตะโกนว่ามึงอยู่ไหนมึงออกมาเจอกูสิทำไมกูกูก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันนะกูยังจะทำกับข้าวเช้าให้มันอยู่เลยแต่พอเรื่องนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนกลัวอะไรน้อยลงอ่ะเหมือนแบบมันมันต้องมีสติอ่ะเหมือนหลังจากนั้นได้ยินเสียงปุ๊บกูเดินไปเลยเฮ้ยเหี้ยจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรอย่างงี้ถูกป่ะซึ่งถ้าเราพยายามจะหาเหตุผลจริงๆทางวิทยาศาสตร์มันน่าจะมีคำอธิบายได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องซึ่งไอ้เรื่องที่อธิบายไม่ได้มันก็อาจจะอธิบายได้แต่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นมากพอแต่พอไม่มีสติแล้วเราเจอกับตัวเองก็แบบที่เปาว่าถ้าเกิดมันมีสติอ่ะมันสามารถที่จะคิดถึงคำอธิบายในสิ่งต่างๆได้
อยากรู้เวลาว่ามีสติเปล่าเดี๋ยวพาไปบ้านหลังหนึ่งตรงอ่อนนุช
เออเรื่องเนี้ยน่ากลัวกว่าเรื่องกูเยอะเหมือนแบบถ้าของกูแม่งมึงคิดว่าน่ากลัวเฮียเรื่องเฮียเจิ้นคือแบบน่ากลัวสัสๆ
<laughs>